ว่าแล้ว เอาใหม่
โอ้
เอ้ย มันต้องอยู่ไกลๆ โอ๊ะ ไม่ใช่เราจะตีแบบเนี้ยพ่อ ไม่ชอบโดนแบบไป
โอ้ ตีไม่เป็นเลย
มันได้ตี เอาใหม่ โอ๊ะ โอ๊ะนั่นไงว่าแล้ว พ่ออย่าตีไกลสิ
อย่าไม้แบตจะพัง เห็นไหม
ว่าแล้ว
เขาไม่เคยไปกระโดดตีลูกเขามองจ้องลูกตีลูกอ่ะ
ใช่หวาใช่มีน้ำพ่อด่าแล้ว ซามินตีสูงสุดได้กี่ลูกบอกมา ถ้าตีสูงสุดถึงไม่ถึงห้าลูกซามินจะโดน จะโดนทำโทษให้หาวันหนึ่งเป็นสามครั้ง หนูตีหนูตีถอยหลังได้แล้ว เห็นไหม
อ่าทางสุดท้ายถ้าตกก็เปลี่ยนคน มาเตชินมา
มารอบนี้พี่เอาชัวร์แน่ จ้องลูกอย่างดีเลยอะ รอบละห้าลูกนะ
ผมไม่มีวันหลงเลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้
เย้ กี่ครั้งแล้วพ่อ
สามสิบแปด
เฮ้ย
มันได้ไงสามสิบแปด
หนึ่ง โอ้ย
ตอนนี้ไม่ได้อ่ะ จังลูก จังมันจัง จัง จังทำไมจังโดนแน่
ไป
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หกจ้องลูกไว้
เจ็ด
เจ็ดจ้องลูกไว้
แปด
อ่ะให้ครั้งหนึ่งจ้องลูกไว้ดีๆ
ลูกละสองรูปนะ
สอง สาม โอ้ย ให้ครั้งเดียวนะขยับไป เอามาเร็วจ้องลูกทำมาอย่างงี้ จับอ้าว หนึ่ง
ตั้นไว้แบบนี้นี่ตั้นไว้อ่า วันนี้ตาพี่แล้วมา
มาตาชามินมาตาเตชินมา อาใครชามินครั้งเดียวเตชินหลบก่อน
นี่ นี่ต้องตีรูดแบบนี้
อ้าวพอ
ไม่ได้อ่ะ
ก็หนูแหละตีโยนพ่อยากมากเตชินมา
อยากอยู่อยากแข่งเป็นทีมเลยอ่ะ
ไม่ได้ครับ
มา เอาหลบเดี๋ยวจะโดนนับนั่งนู้นก่อน
อยากแข่งเป็นทีมอ่ะ
ไม่ได้ครับ พ่อนับเร็ว
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เฮ้ย
โอ้
อ่ะอีกครั้งเดียว
จะเป็นตาหนู
รอบนี้อีกครั้งเดียว
อีกครั้งหนึ่งเอาใหม่
เราตีได้
หนึ่ง
มองมันมองมันเงียบ
สอง สาม สี่ ห้า หก
เอาพ่อ เอาเป็นตาหนู
จ้อง